โอเค
มาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้อยู่ในเกมมาจองเวสองนะผมมีทุนมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ก็ผมคิดว่าผมจะมา bet ที่ bet ละหนึ่งร้อยบาทไปยาวๆนะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะพันสองเปิดประเดิมไปก่อนเลยพันสี่นะครับผมโอ้โหโอ้โหเต็มแถวอือหือเหมือนจะมีดวงว่ะวันนี้ อือหือ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมหรือกำลังมองหาเว็บเล่นอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะ ไอ ดี ไลน์ ทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับผมก็เพื่อนๆก็ไปสมัครกันเอาเองนะครับผมขอคนที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับผมคลิปนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมไม่ได้แนะนำให้เล่นตามนะครับผมรับชมแต่ความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่มี อ่าเกมดีๆแนะนำหรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เช่นกันครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านแล้วผมก็จะพยายามเล่นตามนะ มา มาจองเวเรามาดูกัน เบ็ดกันไป ผมคิดว่าผมจะเหมือนจะมีดวงอะวันเนี้ย ความรู้สึก <laughs> ไป ยาวๆไปเลยอืม ยังไง โอ้ยโอ้ยเบ็ดห้าร้อยมาเลย หูตาเดียว มาขอแบบทีเดียวได้เลิกมาเพื่อน ขอแบบทีเดียวได้เลิกมาเพื่อน ผมขอกำไร สองพัน สามพัน ผมเลิกเลยนะถ้ามันมาเร็วขนาดนี้แล้วมันต้องเลิกแล้วบุ๊บอืมเจ็ดพันอืมผมเลิก ผมเลิกครับผมพูดเลยว่าผมเลิกห้าพันโอ้โห โอ้โห พันหมื่นสองโอ้โหเปิดแรกหมื่นสอง โอ้โห โอ้โหเปิดแรกหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้นี้อือหือแต่หมื่นสองไปแล้วยังไง ยังไงพันสอง อือหือเสียดายนะไม่มีต่ออีกหกหมุนนะครับผมมามาดูกันนะ อืม ยังไงต่อไหมเลขสองต่อชัวร์ปึ๊บอืม ยังไงเลขสามมาสวยหก อืมสามพัน อืมโอ้ยหมื่นห้าโอ้ย อืมหมื่นเจ็ดโอ้โห อุ้ยมาบวกต่อเพิ่มอีกโอ้ยเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห สามหมื่นแปดครับผม โอ้โหห้าหมื่นสองไปแล้วแล้วบวกมาอีกสิบนะโอ้โห ลั่นๆไปดิขอแตะแสนหน่อยเหรอวะมา มา มา อือหืออย่าว่าวเยอะ อย่าว่าวเยอะขอแตะแสนหน่อยเดี๋ยวมาอืม ร้อยห้าสิบอือหือไม่ต่อว่ะเก้าหมุน ไป อือหือว้าว โอ้มาสามหนึ่งพัน อืมหมื่นหกโอ้โห อืมสองพันห้าโอ้โห โอ้โห มาจองเวเจ็ดหมื่นไปแล้วครับผม โอ้โหหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะเงินยอดเงินรวมเจ็ดหมื่นเข้าไปแล้วนะครับผมผมจะแตะแสนแล้วนะ มาอีกหกหมุนที่เหลือเป็นยังไงเรามาดูกันอุ้ยเก้าร้อยวายดอกนี้วายดอกนี้อีกหมื่นสามครับผมโอ้โหคูณหกด้วยอือหือ โอ้โหไปอีกหมื่นสี่ครับผมแปดหมื่นหกไปแล้วนะครับผมยอดเงินรวมผมแสนกว่าแล้วนะ โอ้โหอีกสี่หมุน อีกสี่หมุน อืมมาอยู่ขอแสนมา อืมพันแปด อือหือสองพันสามอีกหน่อยนึงมาเพื่อนมาขอหมื่นหนึ่งอีกเปิดหนึ่งมาจบเลยอืมห้าร้อยอย่างนี้อย่างไงสองพันสี่ สามแถวแรกอือหือสามแถวแรกไม่มา สองเปิดสุดท้ายมา มาถึงแสนปะ ถึงแสนปะ อืมถึงไหม อืม อีกนิดนึง อือหือโอเคไม่ถึง แต่เกือบแสนโอเค โอเค โอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะแล้วก็ ฝากกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวเผื่อผมจะมาแจกเครดิตฟรีนะทุกคน ก็โอเค รับชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็ไม่แนะนำไม่เล่นตามนะผมผมได้กำไรแล้ววันนี้ผมไปแค่นี้ดีกว่าไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าหนึ่งแสนผมพูดอะไรไม่ออกแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอทุกคนโชคดีการเดิมพันครับผมบาย